สรุปแล้ว มาดูกันว่าจะสุกหรือไม่สุก เอามาชิมดูเนาะค่ะ อันนี้ต่อคลิปแรกเด้อ ซื้อว่าสุกอยู่เนาะ เอาช้อนมา ช้อนอยู่ไหน เอาช้อนอยู่นี่ สุกอยู่เด้อค่ะ สุกอยู่นะคะ สุกอยู่ค่ะ สุกอยู่ค่ะ กินได้ อืม พอดีเลย ไม่แฉะ อืม สรุปแล้วสุกอยู่นะคะ เฮ็ดเด้อค่ะ ง่าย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  อืม นึ่งหลายก็สุกหลายนี่ เฮ็ดเป็นถุงแบบนี้ อืม อืม สุกค่ะ สุก อืม กินข้าถุงเลยก็ได้นี่ สบายมาก อืม ใครไม่มีหม้อหุงข้าวหุงแบบนี้เด้อค่ะเด้อ ไม่ต้องไปหาหม้อหุงข้าวยาก กรอกใส่ถุง สุกอยู่ค่ะ สรุปแล้วว่าสุก เฮ็ดแบบที่อันยายบรรพาเฮ็ดนี่เนาะค่ะ สุกอยู่ค่ะ ผู้ใดบ่เห็นคลิปแรก ก็เข้าเบิ่งเด้อค่ะเด้อ อันนี้ อันนี้คลิปต่อจากคลิปแรกเด้อ นี่ โอเค เฮ็ดใส่ถุงก็สำบายดีค่ะ ข้าวไม่แฉะนะคะ ข้าวไม่แฉะ ไม่ติดถุงด้วย อืม บ่ติดถุงเด้อค่ะเนี่ย นี่ ดีค่ะ ไม่ต้องไปกรอกถุงใหม่อีก อยู่บ้านงานบ้านหยังก็เฮ็ดได้ค่ะ นี่ อยู่บ้านงานเฮ็ด เฮ็ดหลายๆแฮงดี เออ เฮ็ดหลายๆถุงมันสิได้ อันน้ำสิบ่เหี่ยออกเนาะ อืม ดีแท้ สบายมาก ข้าวไม่แฉะไม่ติดถุงด้วย นี่ เอาโอเค โอเค ได้อยู่เด้อค่ะ ได้อยู่เด้อ เดี๋ยวจะไปลงให้ดู ได้อยู่ค่ะ ได้อยู่ เฮ็ดสิคือคลิปแรกที่ยายบรรพาเฮ็ดน่ะเนาะค่ะเนาะ เอาน้ำใส่ประมาณ เอาข้าวใส่ ลืมไปว่าอันคลิปแรกยายบรรว่าอันสองคูณห้า สองคูณแปดบ่ อันมันถุงมันห้าคูณแปดเนาะ เอาถุงห้าคูณแปดก็ได้หรือว่าเอาถุงน้อยถุงใหญ่ก็แล้วแต่เฮาไว้ว่า แต่ว่าข้าวห้า ห้าช้อน น้ำห้าช้อน หรือถ้าข้าวหกช้อนก็ใส่น้ำหกช้อนนะสิ เนาะ โอเค นี่มันโอเคอยู่ค่ะ ถ้าเป็นบ้านงานงานหลายๆเฮ็ดก็ได้เป็นร้อยถุงจังซี่เนาะ ถ้าเฮามีซึ่งใหญ่เฮาก็เฮ็ดใส่ซึ่งใหญ่ สุกพร้อมกันไปเลย โอ้ สบายสบาย สุกสุกสุก โอเค เอาไปอยากเทใส่จานก็เทใส่จานกินได้เลย นี่เฮาสิมาเทใส่จานก็ได้ค่ะ ถ้าบ่อยากกินข้าถุงเนาะ เทใส่จานให้ดูเลย โอ้ย พี่น้องขา พี่น้องขาดู ดู ดู นั่น ก็ได้จานหนึ่งพอดี ถ้าบางคนจะกินหลายก็ใส่หลายใส่หกช้อนก็ได้ หกช้อนก็ได้ นี่สุกอายหวนหวนเลย ว้าย ดูเม็ดเขาเสียก่อน เขาบ่แฉะค่ะ ดีว่าสั่นเนาะ เยี่ยมมาก เยี่ยมมาก วิธีนี้ง่าย ง่ายรวดเร็ว นึ่งไว้ประมาณอัน จักอันสามสิบนาที ยายบรรนึ่งสามสิบนาทีนะ นี่ สามสิบนาทีได้กินเลย อืม ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ